สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วล่ะจ้า มื้อนี้ยายก็สิมา พามาเบิ่งหมูน้อยค่ะ การเลี้ยงหมูน้อยหน้าหนาว นี่การดูแลหมูน้อยหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ ยามหนาวหมูน้อยก็สิเลี้ยงยากเด้จ้า เพิ่นก็สิหนาว ยามมื้อคืน อากาศเย็นก็ต้องหาแนวมาให้เพิ่นนอนนี่เอาเฟียงค่ะ เอาเฟียง เอาเฟียงข้าวมากองสูงๆแต่ว่าเพิ่นยำลงอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันนุ่ม อืม เพิ่นก็ยำลงยายก็มากองให้กองใหญ่เพิ่นก็ดุด เข้าไปอยู่ใต้ตัวใหญ่ก็ทับเทิงตัวน้อยก็ลอดออกมา มันยำไปยำมามันก็เลยแจบลงคืน ค่ะยามมื้อเช้ายายก็สิมากวาดต้อมๆๆไว้จั่งซี้ล่ะจ้า เพราะว่าเพิ่น ความดื้อของหมูน้อยเนาะค่ะเนาะ ยามสินอนตัวน้อยน้อยเพิ่นก็หม่นเข้าทางใต้ตัวใหญ่ใหญ่เพิ่นก็ทับเพิ่นหันใจบ่ได้ก็ลอดออกมาลอดไปลอดมาแจบลงดินกับวับแต่ว่าก็ เวลาเพิ่นนอนเพิ่นก็นอนกองกันเอเหล่ดีปานหยังล่ะค่ะเพิ่นก็นอน นอนทับกันมันก็อุ่น เนี่ยค่ะยามอยู่นำแม่เพิ่นเพิ่นก็ นอนแนบโตแม่เพิ่นเพิ่นก็อุ่นเนาะค่ะเนาะพอเพิ่นหย่านมแล้วเพิ่นก็ต้องออกมา ใช้ชีวิต ลำพังเพิ่นเพิ่นก็ต้องมาอาศัยหมู่กัน นอนแนบกัน กองกันเอเหล่ล่ะค่ะ ก็สิ สร้างความอบอุ่นให้มันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พ่อค้าบ่ทันมาเอาเลยค่ะ นัดนัดกลางเดือน บัดนี้ ยายโทรไปใหม่เพิ่นว่า ปลายเดือนถ้าเบิ่งปลายเดือนสิมาอีกบ่ นี่ล่ะค่ะเลี้ยงหมูปัญหามันก็มีแต่พ่อค้าเพิ่นอั่น เพิ่นบ่ได้ตามสัญญาแหมค่ะเพิ่นนัดว่ากลางเดือนก็กลายเป็นปลายเดือน มันบ่แน่บ่นอน เฮ็ดให้คนเลี้ยงนี่ใจฝ่อเนาะค่ะเนาะ คนเลี้ยงใจฝ่อผู้ลางคนแหน่ก็ จากเซาเลี้ยงค่ะญ้อนว่า อั่นพ่อค้านัดแล้วเพิ่นก็บ่มาก็ย้านขายบ่ได้แหมค่ะ แต่ยายก็บ่ได้อั่นวิตกเรื่องจั่งซั้นดอกแต่ว่าบางเที่ยมันก็เสียความรู้สึกอยู่ เพิ่นว่ากลางเดือนเราก็รีบเร่งเลยนะค่ะเร่งหัวอาหารเลยบัดนี้พอปะกลางเดือนบ่มาเงินก็เบิดเดะบัดนี้แม่นบ่ค่ะ ก็เบิดหลายบัดนี้เราก็เราก็ต้องซื้อมาเพิ่มอีก นี่ล่ะค่ะคันแม่นว่าเพิ่นว่าปลายเดือนเราก็สิได้ชะลอชะลอเลาะเลาะปลายเดือนเราก็จั่งสิเร่ง อันนี้เพิ่นว่า กลางเดือนเนาะค่ะยายก็เร่งใส่กลางเดือนบัดนี้ตัวซุมใหญ่มันก็สิเกินเด้อค่ะบัดนี้ เกินก็บ่เป็นหยังเกินก็ยายก็บ่ขายให้ล่ะยายก็สิคัดไว้ล่ะซุมเกิน เพราะว่าปีใหม่เขาจองไว้หลายคักบ่มีหมู ซุม ซุมสิมาแต่กรุงเทพค่ะ จองแซวๆนั่นล่ะ คันแม่นตัวใดใหญ่ยายก็สิคัดออกยายก็เลยบ่ได้เร่งรีบดอกเพิ่นบ่มาก็ช่าง ถือว่าถ้าเพิ่นบ่มาก็คือได้ขายคือเก่า แต่มันสิเสียทีแต่ยายบ่ได้ตอนไว้ ยายก็ถามเพิ่นอยู่ถ้าเพิ่นบ่มาเอาง่ายยายสิตอนพอตอนแผลเพิ่นดีแล้วก็เขามาเอาพอดีเขาก็ว่าสิมาไวเนาะ ก็เลยบ่ได้ตอนแต่ว่าถ้าเขา ถ้าภายในปลายเดือนนี้บ่มาก็คือว่า ยายตอนเลย ตอนแล้วอั่นแผลเซาบ่เซาเขาก็เอาคือเก่าล่ะไทบ้านแต่เขา เขาอยากให้เราตอนค่ะมัน เขาว่ามันเหม็นขิวถ้าบ่ตอนตัวหมูผู้ เขาก็สิเลือกเอาแต่หมูแม่เนาะค่ะเนาะหมูผู้เราก็ต้องตอนให้เขา ตอนแค่ สองสามมื้อแผลเพิ่นก็ดีแล้วจ้ะดีไว ยายก็ว่าสิตอนไว้อยู่เพิ่นนั่นว่าบ่ต้องตอนดอกยายเดี๋ยวสิไปเอาแล้วสองสามมื้อนี่ล่ะเพิ่นว่าสองสามมื้อมันก็หลายมาหลายมื้อมาแล้วล่ะ ก็ช่างเพิ่นเถาะรอเบิ่งอยู่นี่ล่ะ แต่คนอื่นคันบ่ใจเย็นคือยายก็คือสิแม่นตัดสินใจโละแหล้วเนาะ เพราะว่าพ่อค้า ก็นัดหน้านัดหลังก็มาเอาคือเก่าล่ะค่ะ เพิ่นมาเอาได้เพิ่นก็ได้แต่เฉพาะเพิ่นเอาล่ะมันใหญ่กายเพิ่นก็บ่เอาเราก็ จัดการทางเรา ไว้ถ้าขายทางบ้านเรา คัดออกตัวใดใหญ่เกินก็คัดออกเอาแต่ตัวพอดีให้เพิ่น มันบ่ยากดอกเนาะค่ะมันบ่ มันบ่เน่าบ่เสีย เลี้ยงไว้ก็มีแต่เป็นเงินใหญ่ไปก็ ก็ได้หลายบาทไปเรื่อย ให้เราคิดจั่งซี้ให้เราอย่าคิดท้อให้เราอย่าคิดว่าย้านขายบ่ได้ ขายให้ไทบ้านแล้วเราได้ราคาดีกว่าของพ่อค้าจ้ะ เราว่าเท่าใดก็ได้ ขายไทบ้านน่ะเราพอใจขายเท่าใดก็ได้แต่ขายให้พ่อค้าขึ้นตาชั่งแล้วเขาว่าให้จั่งได้แม่นบ่ แต่มันก็ดีที่เราขายได้ขายยกซุม ขายไทบ้านเราก็เนี่ยหน้าเทศกาลนี่ก็ส่ำยกซุมล่ะผู้นั้นเอาโตผู้นี้เอาโตมันก็เบิด หน้าปีใหม่สงกรานต์ นั่นล่ะ กับหน้าเขาโดนตาจั่งซั้น โอ้เทศกาลต่างต่างนั่นล่ะ กินเลี้ยงฉลองจอกหลอกแจกแหลกเขาก็เอิ้นหาหมูป่าล่ะค่ะเพราะว่า มันมันมันดีกว่าหมูขาวหมูป่าเนื้อมันก็บ่เละหนังมันก็เหนียว เวลาเอาไปหั่นไปหยังมันก็ ก็สิรสชาติดีกว่ากว่าหมูขาวหมูขาวหมูน้อยนี่ หนังมันเละเลยเดะค่ะเนื้อมันก็อ่อนเลยเดะ ถ้าสิถ้าสิโตส่ำ สิบสิบสองโลนี่กินบ่ได้ดอกคันสิไปหั่นมัน หนังเพิ่นสิผุผุ เพราะว่าเพิ่นน้อยอยู่ หมูนี่คันหนังฮอดสิบสองโลเพิ่นก็สองเดือนแล้วเดะค่ะ เอาเว้าไปตะพึดตะพือเนาะค่ะเนาะ ลืมคาวตัวนี้แหม ค่ะ อันหน้าหนาวนี่แม่นอยู่นำแม่เพิ่น เราก็ต้องเอาเฟียงให้เนาะค่ะ แม่เพิ่นก็สิได้ดูดๆเอาเฟียงเฮ็ดเป็นหลุม พาลูกลงไปนอนในหลุม เฮ็ดเป็นหลุม เอาเฟืองกั้นไว้ข้างๆบ่ให้ลมถูกลูก แม่เพิ่นก็ไปนอน ลูกเพิ่นก็ไปนอนแอบ เพิ่นเฮ็ดดีจ้า กับตัวใดสิออกลูก นี่หน้าหนาวตัวใดสิออกลูกก็ต้องเอาเฟืองไปให้เขา ตัวใดลูกอ่อนก็ต้องเอาเฟียงให้เขา อ่า ซุมแยกแม่ก็ต้องเอาเฟียงให้เขา เพราะว่าไว้ให้เขากันหนาวนอนอุ่น พวกบ่มีลูกก็บ่เป็นหยัง เขาก็ดูดๆนอนได้ เขาก็บ่ได้อ่ามีปัญหาหยังดอก พวกโตเป่าๆ ตัวผู้หมู่นี้เขาก็นอนได้ เพราะมันเป็นคอกดินแหมค่ะ เขาก็ดูดๆเฮ็ดหลุมๆนอน แต่ว่าคอกดินน่ะแม่ลูกอ่อนเพิ่นก็อยากได้เฟียงให้ลูกเพิ่นอุ่นๆ กับตัวใดใกล้สิออกลูกท้องแก่เราก็ต้องเอาเฟียงไว้ให้ เขาก็สิคาบเฮ็ดรัง ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ